สี่ ที่บนนิทานที่สอง
ออกทันบ่ อีกสองมื้อน้ำก็จะไหลขึ้นก็เก่าอยู่ดอก
ฝากให้สวัสดี สี่ ที่บนนิทานที่สอง ตรงนั้นมันจะไกลกัน สองรอบละ
อืม
มาเท่าเป็นสร้อยเลย สร้อยสามผมหรือสร้อยหนึ่งเนี่ย
เออ ส้มส้นอัน
ป้าหลวงบ่
โพสีโพสี
โพสีบ่
อ้าวจอดหาจอดหมกจอดเข้านี่ละ แถวนี้
ออกทันบ่ อีกสองมื้อน้ำก็จะไหลขึ้นก็เก่าอยู่ดอก ไม่ถ้ามันไม่ถ้ามันไม่นั่นก็เอาไว้ก็ได้ เอาทยอยขนนะครับ เพิ่นโอ้ยมันต่ำ บ้านเพื่อนไม่ได้สูง
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ